โอเคนะคะ
อ่า ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
MacMintTV
อ่า วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราจะมาบอกอะไรมินว่า หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
อ่า ที่อะไรมิน
เราทำยูทูบเบอร์
มาเรารู้สึกยังไงฮะ อ่า ก็ อ่า มินรู้สึกยังไงบ้างหนึ่งเดือนแล้ว
ก็ดีใจ
เออพี่แม็กก็รู้สึกคือวันแรกอะพี่แม็กแบบลุ้นมากกระโดดกระโดดรถเต้นใหญ่เลย แล้วก็ตอนมาถึงหนึ่งเดือนนี้นะ ก็มีคลิปหนึ่งใช่ไหมคลิปจับฉลากกินผัก เออ คลิปนั้นนะโอ้โห วิวนี่พุ่งโอ้โหเฉียวโอ้โหโอ้โหแซงเกือบทุกคลิปเลยนะ ตอนนี้ก็กำลังมาจะมาดูกันว่าจะแซงคลิปคุณเลเล่เมดวิดเลิฟได้ไหมที่ว่าพุ่งแรงเหมือนกันนะ ซึ่งมันก็แซงง่ายมากเลยนะ คลิปดูสวนปุกย่า อี พี สอง ซึ่งวิวพุ่งแรงมาก แต่คลิปจับฉลากกินผักได้แซงไปแล้วฮะก็โอ้โห ก็ดีใจเลยนะ ตอนทำคลิปนั้นน่ะ ก็แบบโอ้โหวิวนี่พุ่งนี่ เกือบจะไปพุ่งแซงในวิวเจงก้าโอ้โห โอ้โห ก็ดีใจนะ ตอนทำ YouTube มาเนี่ย ตอนนี้ sub ห้าสิบเอ็ดแล้วนะ แซงห้าสิบไปแล้วเรียบร้อยนะ อ่า แล้วก็ sub เกี่ยวกับ sub นี่มินคิดว่าพุ่งแรงดีไหมตอนที่ทำคลิปจับฉลากกินผักนะ มีครูคนหนึ่งครูที่สอนวิชาการงานโรงเรียนพี่แม็กอะเรียนออนไลน์นะเออแชร์หน้าจอแล้วก็เอาคลิปจับฉลากกินผักมาโชว์ จากนั้นวิวก็พุ่ง sub ก็พุ่ง โอ้โห พุ่งนี่แบบพุ่งเลยอะ
และครูโรงเรียนมิน่ะ บอกให้ทำคลิปนั้นเอง
เออ ก็แบบพุ่งเลยอะครูดูโอ้โหทุกคนดูหมดเลยนะ ก็ดีใจมากตอนทำคลิปนั้นเสร็จ เออ เป็นไงมิ้น sub นะหนึ่งชั่วโมงนะ ตอนทำคลิปนั้นนะ ตอนแรกสี่สิบสามใช่ไหมหนึ่งชั่วโมงผ่านไปมาสี่สิบแปดเฮ้ยท่านผู้ชมเพราะว่าเพื่อนมากดติดตามนี่เองโอ้โหท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชมมันสนุกนะ
ครูบางคนยังไม่รู้เลยว่ามันมีช่อง
จริงเหรอ
อย่างอาจารย์เล็กอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์เล็กคือใคร สอนวิชาอะไรอ่ะ
อาจารย์วิชาไทย
ภาษาไทยเหรอ
ใช่ ห้อง
ห้อง
ห้อง ห้อง เออ ห้องวันใหม่นารา
ห้องวันใหม่นาราคืออนุบาลเอ่อสามทับอะไรนะสามทับสามฮะ
สาม
เออ ก็สรุป
สามทับบีมิน่ะ สามทับบี
สามทับบีคืออะไร
เคสามบี
เออก็รู้สึกไงมิ้น ก็คือว่า โอเคไหม
โอเค
แต่ตอนแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เงินเลยสักบาทนะ เขาบอกว่าหนึ่งพัน sub หนึ่งพันวิวได้เงินนะ แต่ตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยวิวแล้วนะแต่เกือบพันแล้วแต่ sub ยังเป็นหลักสิบอยู่เลยนะ ก็กด sub กดแชร์กดไลค์เออเข้ามาเยอะๆเลยนะ
เข้ามาเยอะๆให้เวลาอีกห้าวิ ห้า
ห้า สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
สองหนึ่งหม
หนึ่ง ศูนย์
ดหมดเวลากดมาตอนนี้เลยนะกดเลยกดเลย
หมดเวลา
อ่ะก็
ซับ
ซับจะได้พุ่งแรงแล้วเราจะได้ได้เงินมาแจกแฟนคลับนะ
กี่คนกี่คนอ่ะ <laughs>
เออ เอาเท่าที่เยอะที่สุดเลยนะแต่ถ้ามาเกินห้าคนเราจะแจกห้าคนแต่ถ้ามันน้อยกว่าห้าคนเราก็จะแจกให้เยอะที่สุดที่จะเยอะได้เลยนะ เออก็คือว่ารู้สึกดีใจ ลุ้น
ใช่ ตอนแรกอ่ะ
อ่า
มิน่ะแบบว่า ลุ้นมากเลยอ่ะ
เออลุ้นมากเลยนะที่เราจะทำ YouTube นะซึ่งเราก็ได้ทำจริงๆเลยนะแล้วก็ช่องเพื่อนๆพี่แม็กอีกหลายคนช่องเพื่อนๆมิ้นอีกหลายคนนะก็ขอบคุณด้วย
เพื่อนมินไม่
อ่ะ
เพื่อนมินไม่มีช่อง
อ่ะเพื่อนมิ้นไม่มีช่องก็ขอบคุณด้วยกับทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน เลยเราจะได้แจกเงินแฟนคลับห้าคน
นี่ทุกคน
อ่า
มิ้นเมย์จะบอก
อ่า
ตอนนี้นะ ช่องของมิตาเนี่ย ตอนเนี้ย เพิ่มอีกหนึ่งคลิปแล้ว
โอ้โห
ตอนนี้สองคลิป
มิตามีช่องเหรอมิ้น
มีช่องแต่ตอนนี้เขาถ่ายรอไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเปิด
อ๋อโอเคก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
ปีหน้า
อ่าอย่าลืมกดไลค์
มิตาจะเปิด
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไปแล้วบ๊ายบาย
นะคะ เยอะๆเลย
อ่าห้านาที